สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมให้น้องมงคลเล่นนะคะ เตะลูกบอลนะคะ ดูน้องมงคลของเราเล่นโคลนเล่นดินนะคะเอามงคลเตะลูกเตะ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 เร็ว มีลูกบอลลูกหนึ่งนะคะ ดูดูดู ดูนะคะแม่คะ เอ๊ะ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  ของเล่นชิ้นใหม่ของน้องมงคลนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเด็กชายมงคลสารงามเดี๋ยวแม่เก็บให้ลูกเดี๋ยวแม่เก็บให้ ถอยก่อนถอยก่อนถอย ถอยก่อน เตะอีกเลยไหนอยู่ไหนดูได้อยู่ได้อยู่ได้ เก็บไปเก็บไปเออ เตะ หนึ่งสอง มีลูกบอลอยู่ลูกหนึ่งนะคะ ให้น้องมงคลเล่นนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดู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  ดู ดูดู ดูดู อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย เก็บมาอีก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  เก็บมาอีก จะชุดบาทจะชุดบาท เอ้ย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  เอ้ย เตะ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  เตะเร็ว เตะหนึ่งสอง นี่คือความน่ารักของน้องมงคลนะคะ เด็กชายมงคลสารงามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องทองกวาวน้องมงคล family ค่ะ เอ้ย เฮ้ ถอยไปอีกลูกถอยไปอีกลูกถอยไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยไปอีก โอเคนั่งตรงนั้น ไปเก็บลูกบอลมาเก็บลูกบอลมาครับเก็บลูกบอลมาครับ มงคลเก็บ เก็บโอเคเก็บมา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 เก็บมานี่อู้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  อู้ เอ้ย เอ้ยจะชุดบาทเอ้ย เอ้ย เอ้ย นี่คือความคิดเล่นของเด็กน้อยเด็กชายมงคลสารงามนะคะ ความคิดเล่นของเด็กชายมงคลสารงามนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน เรามาดูน้องมงคลเล่นฟุตบอลไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูไปเรื่อยๆนะคะ เอ้ย เอ้ยจะแตกกว่านี้แหละลูกบอลไม่เหลือแหละแตกกว่านี้แหละ แตกกว่านี้แหละ แตกกว่านี้แหละแตกกว่านี้แหละ เออ เออ เก็บมาเก็บมาเก็บลูกบอลมาให้แม่มาเก็บลูกบอลมาให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่มีกล้วยให้กินแล้วแล้วเก็บลูกโอ้ โอ้ล้มลื่นล้มค่ะแม่ค่ะลื่นล้ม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  ลื่นล้ม โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ ดูไม่ยอมปล่อยลูกบอลไปนะ เอาเลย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  เตะขาหลัง ถอย เตะหับกระเตีย ปัดมานี่ลูกมา ค่ะวันนี้เราก็มาชมความน่ารักความขี้เล่นของน้องมงคลนะคะ วันนี้เรามาชมความน่ารักความขี้เล่นของน้องมงคลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะวันนี้อย่าลืมมาอุดหนุนเด็กชายมงคลสารงามกับแม่ทองกวาวด้วยนะคะ15 นาฬิกานะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ มงคล มงคลครับ เฮ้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  เล่นตะเลิดแล้วเล่นตะเลิดแล้ว ขอบคุณแม่แม่ FC ก่อนเร็วเยอะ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  ขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับ สวัสดีค่ะ